คุณลองจินตนาการดูสิ หากวันหนึ่ง ทั้งครอบครัวของคุณ พ่อ แม่ และลูกเล็กสองคน หายตัวไปจากโลกนี้โดยไร้ร่องรอย ไม่มีแม้แต่เบาะแสของการเดินทางครั้งสุดท้าย ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือจากไปแล้ว เหลือเพียงเงื่อนงำเล็กน้อย ที่ไม่สามารถต่อเป็นภาพที่สมบูรณ์ได้เลย คุณจะยังมีกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปได้หรือไม่ และคุณจะยังเชื่อมั่นในความปลอดภัยของโลกใบนี้เหมือนเดิมหรือเปล่า นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในแคนาดา ช่วงปลายทศวรรษ 1980 ที่เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในรัฐบริติชโคลัมเบีย เมืองที่รายล้อมด้วยป่าไม้และภูเขา เมืองที่ใครหลายคนบอกว่าเป็นประตูสู่ธรรมชาติและความสงบ แต่ในความสงบนั้นเอง กลับซ่อนปริศนาที่มืดมน ปริศนาการหายไปของครอบครัวเล็กๆ ที่ชื่อว่า Jack โรนัลด์ Jack หรือที่เพื่อนๆเรียกสั้นๆว่าโรนี่ เป็นชายหนุ่มวัย 20 ปลายๆที่เติบโตมาในชุมชนชนพื้นเมือง หรือที่คนแคนาดาเรียกว่า First Nation เขาเป็นสมาชิกของเผ่าเชสลาตา Carrier Nation ครอบครัวนี้ไม่ได้ร่ำรวยอะไร พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายตามวิถี แต่หลังแต่งงานกับโดรีน ทั้งคู่ก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่ในเมืองพรินซ์จอร์จเพื่อหาโอกาสใหม่ๆสำหรับชีวิตและลูกๆ พรินซ์จอร์จในช่วงปลายยุค 80 ไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ที่เจริญเหมือนแวนคูเวอร์ มันเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องอุตสาหกรรมไม้ มีโรงเลื่อย โรงงาน และคนจำนวนมากทำงานที่เกี่ยวข้องกับการตัดไม้ โรนัลเองก็ไม่ต่างจากใคร เขาเคยทำงานอยู่ที่โรงเลื่อยแห่งหนึ่ง แต่โชคร้ายที่เกิดอุบัติเหตุทำให้หลังของเขาได้รับบาดเจ็บรุนแรง การบาดเจ็บนั้นทำให้เขาไม่สามารถทำงานหนักเหมือนเดิมได้อีกต่อไป รายได้หายไป และความกังวลเรื่องการเลี้ยงดูครอบครัวก็ถาโถมเข้ามาแทน โดรีน ภรรยาของเขา เป็นหญิงสาววัยเดียวกัน อายุ 26 ปี อ่อนโยนและใจดี เธอทุ่มเทให้กับการดูแลลูกชายสองคน รัสเซลวัย 9 ปี และไรอันวัยเพียง 4 ขวบสำหรับเธอแล้ว ครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุด แม้บ้านจะไม่สมบูรณ์แบบนัก แม้เงินทองจะขัดสน แต่เธอก็ยังคงสร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นให้ลูกๆอยู่เสมอ ชีวิตในเมืองพรินซ์จอร์จสำหรับครอบครัว Jack ไม่ได้ง่ายดายนัก พวกเขาเริ่มพึ่งพาสวัสดิการของรัฐเพื่อประคองชีวิต ข้าวของในบ้านไม่ได้มีมากนัก บ้านเล็กๆของพวกเขา ตั้งอยู่ในย่านที่คนทำงานหาเช้ากินค่ำอาศัยอยู่ ท่ามกลางชุมชนที่เต็มไปด้วยทั้งคนพื้นเมืองและคนอพยพที่มาทำงานอุตสาหกรรมไม้ แม้จะยากลำบาก แต่ก็ยังมีความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เสียงหัวเราะของลูกๆ ที่วิ่งเล่นในสนามหญ้าหน้าบ้าน เสียงของโดรีนที่ร้องเพลงกล่อมลูกก่อนนอน เสียงของโรนัลที่แม้หลังจะเจ็บก็พยายามหางานเสริมเล็กๆ น้อยๆทำเพื่อไม่ให้ครอบครัวขาดแคลน สิ่งเหล่านี้คือภาพของครอบครัวธรรมดา ครอบครัวที่มีความฝันเหมือนทุกครอบครัวบนโลก แต่ความยากจนก็กดดันหัวใจคนไม่ต่างจากบาดแผลทางกาย โรนัลเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าเพราะไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคง เขาเริ่มออกไปดื่มที่ผับในเมืองบ่อยขึ้น ไม่ได้เพื่อความสนุก แต่เพื่อหาทางออกใหม่ๆ หวังว่าการพบปะผู้คนอาจนำมาซึ่งโอกาสบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต พรินซ์จอร์จในตอนกลางคืนไม่เหมือนตอนกลางวัน เมื่อพระอาทิตย์ลับฟ้า เมืองนี้เต็มไปด้วยแสงไฟจากบาร์และผับเล็กๆ ผู้คนหลากหลายแวะเวียนเข้ามา ทั้งคนงานตัดไม้ นักท่องเที่ยว และคนท้องถิ่น เสียงหัวเราะ เสียงดนตรีและกลิ่นเบียร์ผสมควันบุหรี่คือบรรยากาศที่โรนี่คุ้นเคย ไม่มีใครล่วงรู้ได้เลยว่า ในค่ำคืนหนึ่งที่เขาออกไปที่ผับเล็กๆ แห่งนั้น ค่ำคืนวันที่ 1 สิงหาคม 1989 จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันมืดมิด เรื่องราวที่ไม่เพียงพรากเขาไป แต่ยังพรากภรรยาและลูกๆของเขาไปด้วย แต่ก่อนที่จะไปถึงคืนนั้น เราต้องย้อนกลับมาดูอีกด้านหนึ่ง นั่นคือความเป็นอยู่ของครอบครัวชนพื้นเมืองในยุคนั้น แคนาดาอาจจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว แต่ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนเชื้อสายยุโรปกับคนพื้นเมืองยังชัดเจน ครอบครัวอย่างบ้าน Jack จึงมักถูกมองข้าม การเข้าถึงโอกาสและความช่วยเหลือมีน้อยกว่าคนทั่วไป ปัญหานี้ฝังรากลึกมาหลายชั่วอายุคน เมื่อรวมความกดดันทางเศรษฐกิจ ความเจ็บป่วยของโรนัลและความเหลื่อมล้ำทางสังคมเข้าด้วยกัน ครอบครัว Jack เหมือนเรือเล็กที่กำลังฝ่าคลื่นลมในทะเลกว้าง กำลังมองเห็นเพียงเกาะเล็ก ๆ ที่จะให้พวกเขาได้พักพิง และแล้วในค่ำคืนที่เหมือนค่ำคืนธรรมดา โรนัลก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในผับแห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่า First Litter Pub โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนั้น จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่วันหวนกลับ
ภายในผับเล็กๆ ของเมืองพรินซ์จอร์จคืนวันที่ 1 สิงหาคม 1989 บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงพูดคุย และเสียงเพลงร็อกคลาสสิกที่เปิดคลอเบาๆ โต๊ะไม้ที่ขัดจนขึ้นเงา มีแก้วเบียร์วางเรียงราย ควันบุหรี่ลอยคลุ้งในอากาศ ผู้คนบางส่วนหัวเราะเสียงดัง บางคนซบหน้าลงกับโต๊ะ หลังจากผ่านค่ำคืนที่ยาวนาน โรนัลหรือรอนนี่เดินเข้าไปในบรรยากาศนั้น เขาไม่ได้มีเงินมากพอที่จะดื่มอย่างหรูหรา แต่เบียร์หนึ่งแก้วก็เพียงพอที่จะทำให้เขารู้สึกเหมือนหลุดพ้นจากภาระในบ้านชั่วขณะ เขานั่งลงและมองไปรอบๆ เหมือนชายหนุ่มหลายคนที่มองหาความหวังในยามที่ชีวิตถึงทางตัน ไม่นานนัก เขาก็ถูกทักโดยชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครจำได้ว่าเป็นใคร อายุอาจอยู่ราว 30 ไปปลายๆถึง 40 ต้นๆ ใบหน้าธรรมดา ท่าทางไม่โดดเด่น แต่คำพูดของเขากลับทำให้โรนัลสนใจทันที กำลังหางานอยู่หรือเปล่า ชายแปลกหน้าถามเสียงเรียบ คำถามนั้นเหมือนยิงตรงใจของโรนัล เขาตอบกลับไปว่าตอนนี้ยังหางานไม่ได้ และอยากได้โอกาสใหม่ๆ ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อย ก่อนอธิบายว่าเขามีงานที่แคมป์ตัดไม้ใกล้คูลูคุสเลก ห่างจากเมืองราว 40 กิโลเมตร เป็นงานที่ทำเงินได้พอสมควร และสิ่งที่ทำให้ข้อเสนอนี้น่าสนใจมากขึ้นก็คือ เขาบอกว่ามีสถานที่ดูแลเด็กเล็กในแคมป์ด้วย ลูกๆของโรนัลจะไม่ถูกทอดทิ้ง สำหรับคนที่กำลังสิ้นหวัง ข้อเสนอนี้เหมือนแสงสว่าง โรนัลฟังด้วยแววตาที่เริ่มมีประกาย เขาคิดถึงดอรีนและลูกชายทั้งสอง เขาคิดว่าถ้าเขายอมเสี่ยงสักครั้ง ครอบครัวอาจกลับมามีชีวิตที่มั่นคงขึ้นได้ เวลาประมาณ5 ทุ่มครึ่ง ชายแปลกหน้าคนนั้นออกจากผับพร้อมกับโรนัล พวกเขาเดินไปที่บ้านของครอบครัว Jack บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยร่องรอยความเหน็ดเหนื่อย แต่ก็อบอุ่น เพราะมีเสียงหัวเราะของเด็กๆ โรนัลแนะนำชายคนนั้นให้กับภรรยา และเล่าถึงโอกาสงานที่เพิ่งได้รับ ดอรีนแม้จะแปลกใจ แต่เธอก็ไม่ได้แสดงความกังวลออกมาอย่างชัดเจน เพราะเธอเองก็อยากให้ครอบครัวก้าวพ้นจากความลำบากเช่นกัน ชายคนนั้นพูดถึงการเริ่มงานในวันรุ่งขึ้น และบอกว่าพวกเขาควรออกเดินทางทันที เพื่อไปถึงแคมป์ในเวลาเช้า ก่อนออกเดินทาง โรนัลโทรศัพท์หามารดาของเขา การสนทนานั้นกินเวลาไม่นาน แต่เต็มไปด้วยความหมาย แม่ครับ เราจะไปทำงานที่แคมป์ตัดไม้ อยู่ประมาณ 10 วันแล้วจะกลับมา น้ำเสียงของเขาไม่ได้ฟังดูผิดปกติ มีเพียงความตื่นเต้นเล็กน้อย ที่เหมือนได้รับโอกาสใหม่ มารดาของโรนัลจำเสียงลูกชายได้ชัดเจน เธอไม่รู้เลยว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่จะได้ยินเสียงเขา หลังจากวางสาย ทุกอย่างก็เงียบหายไป รุ่งเช้าวันที่ 2 สิงหาคม 1989 บ้านของครอบครัว Jack กลายเป็นบ้านว่างเปล่า ไม่มีใครพบเขาอีก ไม่มีเพื่อนบ้านเห็นว่า พวกเขาออกจากบ้านไปตอนไหน รถที่พวกเขาขับก็หายไปพร้อมกับตัวครอบครัว ราวกับว่าคืนก่อนหน้านั้น เป็นเพียงความฝัน การหายตัวของครอบครัว Jack ไม่ใช่เพียงคดีผู้คนหายธรรมดา แต่มันคือการหายตัวของทั้งครอบครัว พ่อ แม่ และเด็กเล็กสองคน ซึ่งทำให้ทุกคนในเมืองพรินซ์จอร์จและพื้นที่รอบๆสั่นสะเทือน และจากวันนั้นเป็นต้นมาคำถามสำคัญก็เริ่มก้องอยู่ในใจของทุกคน ชายลึกลับที่เสนอข้อเสนองานคนนั้นคือใคร เขาเป็นเพียงคนใจดีที่อยากช่วยเหลือ หรือเป็นกับดักที่นำพาครอบครัวนี้สู่เงามืดตลอดกาล
หลังจากการหายตัวของครอบครัว Jack ข่าวเริ่มแพร่กระจายไปทั่วพรินซ์จอร์จและพื้นที่ใกล้เคียง ครอบครัวทั้ง 4 คนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่บุคคลธรรมดา แต่เป็นครอบครัวชนพื้นเมืองจากเชสลัสตาแคริเออร์เนชั่น ชุมชนจึงโศกเศร้าและเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ค้นหาพวกเขาอย่างจริงจัง ตำรวจท้องถิ่นเริ่มสอบสวน แต่ปัญหาแรกที่เผชิญคือชายลึกลับที่โรนัลด์พบในผับคืนก่อน ไม่มีใครสามารถระบุตัวตนของเขาได้อย่างชัดเจน ไม่มีชื่อ ไม่มีเบาะแสแน่นอนว่ามาจากไหน แม้จะสอบถามผู้คนในผับ หลายคนบอกจำไม่ได้ บางคนบอกเห็นคนแปลกหน้า แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่ ภาพของชายลึกลับจึงเป็นเพียงเงาที่ไม่มีใบหน้า ตำรวจพยายามตรวจสอบว่าแคมป์ตัดไม้ใกล้ครุกลุสเลกมีการรับคนงานใหม่หรือไม่ แต่ก็ไม่พบข้อมูลใด ๆ ไม่มีหลักฐานว่าเคยมีการติดต่อกับโรนัลด์หรือเปิดรับงานพิเศษในช่วงนั้น ซึ่งทำให้ข้อเสนอที่โรนัลด์เล่าดูเหมือนอากาศที่ไร้ตัวตน หลายปีผ่านไปความหวังที่จะพบครอบครัว Jack ก็เริ่มเลือนลาง แต่ในปี 1996 7 ปีหลังจากที่พวกเขาหายตัวไป มีเบาะแสใหม่ปรากฏขึ้น สายโทรศัพท์นิรนามโทรเข้ามาที่ตำรวจ บอกว่าศพของครอบครัว Jack ถูกฝังอยู่ที่ไร่แห่งหนึ่งทางตอนใต้ของวอนเดอร์โฮฟ ผู้ชายคนนั้นพูดเพียงเท่านั้นก่อนจะวางสายไปโดยไม่เปิดเผยชื่อ และไม่เคยโทรกลับมาอีกเลย เบาะแสนั้นสร้างความฮือฮา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ กลับไม่พบอะไรที่บ่งบอกว่ามีการฝังศพจริง ๆ พื้นที่กว้างใหญ่เกินไปที่จะค้นหาโดยไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน และสายโทรศัพท์นั้นก็กลายเป็นเพียงเงาสะท้อนแห่งความหวังลวง ต่อมามีการใช้เทคโนโลยีเรดาร์เจาะพื้น หรือ Ground Penetrating Radar เพื่อค้นหาภายในพื้นที่ของชุมชนชนพื้นเมือง แต่แม้จะพยายามค้นหาหลายครั้ง ก็ยังไม่พบหลักฐานใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว Jack ทุกอย่างเงียบงันเหมือนกับว่าพวกเขาถูกกลืนหายไปในผืนป่าอันกว้างใหญ่ของบริติชโคลัมเบีย สิ่งที่ทำให้หลายคนเจ็บปวดยิ่งกว่าความไม่รู้คือ ความรู้สึกว่าคดีนี้อาจไม่ได้รับความใส่ใจเท่าที่ควร เพราะครอบครัว Jack เป็นชนพื้นเมือง การหายตัวของพวกเขาไม่ได้รับความสนใจจากสื่อและเจ้าหน้าที่ในระดับเดียวกันกับครอบครัวผิวขาว หลายเสียงเชื่อว่าถ้าพวกเขาไม่ใช่ First Nation อาจจะมีการสืบสวนอย่างเข้มข้นกว่านี้ และบางทีความจริงอาจจะถูกเปิดเผยเร็วกว่านี้ จนถึงทุกวันนี้กว่า 30 ปีหลังจากเหตุการณ์ ยังไม่มีใครรู้ว่าครอบครัว Jack หายไปที่ไหน ไม่มีร่องรอยของศพ ไม่มีแม้แต่หลักฐานยืนยันว่าพวกเขาเสียชีวิตแล้ว สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือคำถามที่ค้างคาและเสียงสะท้อนของความเงียบงัน หลายทฤษฎีถูกหยิบยกขึ้นมา บ้างเชื่อว่าพวกเขาถูกล่อลวงไปทำงานและถูกฆ่าปิดปาก บ้างสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามเขต บ้างก็ว่าพวกเขาอาจตกเป็นเหยื่อของกลุ่มคนที่หวังผลประโยชน์จากแรงงานราคาถูก แต่ไม่ว่าทฤษฎีไหนก็ไม่มีหลักฐานพอที่จะยืนยัน คดีครอบครัว Jack จึงเป็นอีกหนึ่งปริศนาการหายตัวที่สะเทือนใจที่สุดในแคนาดา และเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของครอบครัวชนพื้นเมืองที่ถูกมองข้ามมานาน ท้ายที่สุดคำถามที่เราควรถามตัวเองอาจไม่ใช่เพียงว่า ใครทำหรือพวกเขาอยู่ที่ไหน แต่คือ เราจะปล่อยให้ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง หายไปจากโลกนี้โดยไม่มีคำตอบได้จริงหรือ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า เบื้องหลังรอยยิ้มของคนแปลกหน้าที่เราเจอในค่ำคืนธรรมดา อาจซ่อนเงามืดที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของทางครอบครัวไปตลอดกาล